สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่องน้องมุกขวัญใจนะคะ วันนี้ก็มา มาสักผ้าเอ้ยไม่ใช่
เออ
สรรหาของกิน
<laughs> มาเดินตลาดนะคะ มามาเบิ่งของไปเฮ็ดกินแลงเนาะ
เออ
นี่
แล้วเราจะต้มยำเต่านะคะ
<laughs> ต้มยำ
พี่หงได้เต่ามาค่ะ นี่น้องยังเล็กๆอยู่เลยยี่สิบบาท ใช่ไหมพี่หง
ใช่
อ๋อ
ก็นี่แหละ วันนี้ก็มาเดินตลาดกับ
ได้ยังแน่นี่
พี่ๆในทีมงานได้พักได้สลัด แล้วก็
อ๋อ
ส่วนหนึ่งพี่แทนได้อะไรยัง
ยังเลยครับ
เอาอะไรไหม
อยากกินปลาหมึกทอดครับ
ไหนนี่ไง
มีเงินก็จะซื้อมาซื้อกิน
อ๋อ
ตอนนี้บ่มีก็บ่ต้อง
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แทนนะคะ เอาอะไรไหมเดี๋ยวเลี้ยงเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะมีคลิปทำอาหารนะคะ เออเชิญมาหานะ
ครับ
วันนี้ก็จะมีคลิปทำอาหารให้ดูนะคะว่าพวกเราทีมงานจะทำอะไรกันกินนะคะ
ครับ
วันนี้กลับมาหนีรอบสองเลยไหม
ฮะ
กลับมาหนีรอบที่สอง
อ๋อ
<laughs> เจอแรงว่าไทย
ลูกน้องพี่ไปไหนวะเนี่ย
ใช่อะ
ติ๊กไปไหน
พูดหรือเปล่าโอ้โห
พวกมันนี่คือดอกไม้ลายแถว
หอมด้วย หอมจริง
ซื้อดอกไม้ไปไหว้ปู่ย่าบ่ฮะเอาไหวแล้ว
เอาไหมพี่แทน
ไม่เป็นไรนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวทุกคนเราตัดภาพไปดูตอนที่เราถึงสตูแล้วเราทำอาหารกันไปบ๊ายบายพี่น้อง อันนี้เรากลับมาจัดตราแล้วนะคะ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ประมาณหกโมงสี่สิบห้าอันนี้อยู่ทงไฮทุ่งนาดูบรรยากาศสวยมาก ฟังเสียงกบเสียงเขียดห้อง เป็น feel ที่แบบเราต้องการมากถ้ามีโควิดนี่จะดีแฮงเด็กกินอย่างหอมๆวะแม่ครัวทั้งหลายเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวเราจะไปดูแม่ครัวคนสวยทำอาหารกันนะคะทุกคน
ไปทุ่งนามาเหรอ
<laughs> พี่หงทำอะไร
รอรอกินข้าว
เรากินข้าว
ใช่แม่ครัวมันเถอะ
ป้าก็ได้กินหอมแท้พี่ตีแค่นี้ยัง
สวัสดีค่ะ
ทาดา
ตาดา <laughs> อ่าเห็ดปูป่านะคะเห็ดอ้อป่าผู้ไทยของอ้อป่าจะ
อื ม อ๋อปะเปิดได้ไหมนี่
ได้
คน
อ่าหน้าที่เดิมมาแล้วนะคะการล้างจาน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู
เอาสุกไปไกลเลย
เนี่ยเดี๋ยวนะเอาวางไว้นี่ได้ไหม
เลย
ดูทุกคน
หอมไหมพี่แทน
อุ้ยทุกคนทำไมมันน่ากินหอมมาก หอมไหมพี่แทน จะหอมปลาหรือจะหอมแม่ครัว
อ๋อ
นี่
หอม นี่
พี่พี่โต้งซื้อมาฝาก
กินกล้วยนะครับ
กินอะไรนะ
กินกล้วย
กินครัว ไม่ใช่
ข้าวไว้อยู่ในถังขยะ
กินกล้วยครับกินกล้วยด้วยกันนะ
กินกล้วย
อันนี้ก็คือป่าที่เข้าไปใส่เบ็ดมาหมู่บ้านนี่นะคะนี่แม่ใส่พร้อม
อ่ะ อืม เลิศ
ภูมิใจมากได้สองตัว
ใช
เลิศ
่
อันนี้คือฝีมือพวกพี่ๆเขาไปไปใส่เบ็ดเออ
แน่แล้ว
ไม่
ถึงเลยครับ
ฮะ
ต้องยกความดีนี้ให้แทน
อ๋อเหรอ
เอาอย่างหงอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ทุกคนบอกจีล่ะ
เดี๋ยวเขารู้
ได้สองตัวกับมันอยู่ได้เนาะใครกว่าบ่ได้เนาะ
เนี่ยเบ็ดเบ็ดสามหลังเลย
อ๋อเหรอ
อ้าวอีกรั้งไม่ใส่
อืม
กินยังเกาะ
ฮะ
อีกรั้งหนึ่งถือเบี้ยประคอเอาไป
เรียน
เวอร์
นี่แค่ไปใส่บัตรเบ็ดเบ็ดเหลือสองหลังเลยเนี่ย
อันนี้พี่ติ๊กกำลังเตรียม
ข้าใส่หาหลังกับยังกินมาเบิด
อันนี้ก็จะมีปูปลาเนาะแล้วค่ะอันนี้ก็จะเฮ็ดเจียวเจียวปลาดุกนะคะคือว่าคนปลาดุกบ้านห้องเลยค่ะ
อ่ะฮะอ่าอ่ะ
โอ้โหเหรอ
อืม
เอามา
หอมมาก
โอ้ยเป็นยังมันดูผู้ผิดเหรอ ล้างมันอยู่
หอมมาก น่ากินนะคะ
อ่าไม่ข้าวเห็นปะ
ฮะ
บ่ข้าว
ข้าวเดียว ไม่หนูทำอันนี้ใหม่เพราะว่ามันแข็งมากเลย
พี่อ๋องหน้าที่เดิม
พี่นี่นะที่ประจำ
ล้างจาน
ส่ง
ไม่มีใครมาแย่งพี่เลยอ่ะนะที่
ส่งนี่ว่ามาเปลี่ยนหนาเขาจะเอียงถือเอาเลย
เฮ้ยบอแล้วยังขืนหมูเกาเลยแล้ว
คลิปล่าสุดเห็นหนากี่เสียง
คืออะไร
น่ารักจะตายแม่หนูยังบอกว่าน่ารักเลย
ผู้ใดเองอะแยกใช่
ยิงแขวแขวสวกเลย
ผู้ใดเหี่ยวสัว
ไอ้เนี่ย
แม่มูหูจะหวงเออ อ่านี่ไงเราใส่ตรงนี้ดีกว่าใส่เป็นจานเดียวนะคะ
อืม
พี่ผมฝากล้างมีดหน่อยค่ะ
นี่ก็
โอเค
นี่แหละอุปกรณ์
เครื่องดับข้าวนะคะ
ต้มปลาป่ะ
แม่ข้าวต้องต้มก่อนแล้วข้าวจากมาแบบว่าต้มแล้วมันไปเปื่อยแล้วข้าวก็สิมาหลอกเนื้อออกจากกระดูกกระกางปลาแล้วข้าวก็สิ มาให้เป็นแจ่วแจ่วนะคะแม่นใส่น้ำปลาแดกแล้วก็
ต้มปลาปลาแดก
ใส่มะขามเปียกพร้อมเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน โอเคบอ
อันนี้กับครัว
ครัวคุณติ๊ก อี พี สามนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยจริงๆนะว่าสิเฮ็ด
เอ
อี พี สามแต่ว่าไม่ได้ป่า <laughs> ก็เลยเออก็เป็นไลฟ์สไตล์นะคะเพราะว่าพี่แท่นเป็นคน ดูแลหลังบ้านให้นะคะขอขอบคุณนะคะที่ทุกยอด
อ่า
subscribe ทุกชั่วโมงการบินในช่อง YouTube นะคะ ถ้าครบหนึ่งหมื่น subscribe นะคะเท่ากับสี่จัดแบบว่า
นี่จะพาไปกางเต็นท์
ใช่
พี่ที่จะมาไปตั้งแคมป์
ใช่ต่างแคมก็ได้
บ่แม่นตั้งแคมป์คือไอ้แท่นตั้งเด้อ
ฮะ
ต่างแคมในห้องนอนก็เอานะคะแต่คือสิเฮ็ดแบบอ่า
นอกพื้นที่
เป็นเป็นแบบว่าคอนเทนต์ที่แบบเฮ็ดกับเขาแบบจุจุใจไปเลยนะคะ
อืม แบบใหญ่ๆไปเลยเมื่อคืนอ่ะพี่แทนบอกจะตั้งแคมป์ผู้จัดการบอกแทนนอนนอนแทน
แล้วต้องบอกความมาห้องเนี่ยว่าเอื่อยหายค่ะนะเอื่อยหายค่ะนะ
เอื้อจมวะ คือเอื้อยหายครับเมื่อคืน แม่หายเลยวะ
แม่หายเออแม่หงหาย
ว่าสิเปิดไฟตั้งแคมป์นะครับ
ก็เราจะเปิดไฟจะหลับแล้ว
อย่าให้ลูกหมูตัวนี้ดูได้เราหน่อยใจ เด้นี่
นอนหายอยู่ผู้เดียวแล้วครับเมื่อคืนนะ
อย่าว่าห้องเรามีไก่ด้วยนะคุณว่า จักยัง
อะไรนะ ไก่อะไร
ห้อง ห้องเรามีแมวนะแมวมันร้องยังไง ก็เลยว่าแมวมันก็มันก็ห้องเมียวเมียว วันนี้มันก็ว่าเดี๋ยวเอารถดับเพลิงมาหยังวู้จักหยังวู้เล่นได้แท้เลยก็บอก ห้องเรามีไก่ด้วยนะเพิ่นว่า เออ
ผมเอาแบบนี้เหรอวะ กินไหนอยู่บ่
เนี่ย
โอเค
มันก็ต้องคมตัว
แมน
มกอีกเสีย
มันมันสีหอมละอันนี้เฮาอ๋อให้มันแบบใหม่หมอไปเลย
มก มกแห้ง
แมน
ๆปิ้งเอานะ
โอเคนะคะเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวตัดภาพมาดูตอนที่อาหารเสร็จแล้วดีกว่า
แมน
อืมโอเค นะคะทุกคนในระหว่างที่เรารอพี่ติ๊กทำอาหารนะคะ เราก็จะมากินสลัดรอนะคะ ในช่วงที่เรารอ เนาะ อืม จับเบอร์ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ทานข้าวเสร็จเมื่อกี้แหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายแบบตอนที่ว่าแบบเออเรานั่งทานข้าวเบิ้งผมเนี่ยกระเซาะกระเซิงอยู่ปะ เออแล้วก็แบบทานข้าวเสร็จอาหารคืออร่อยมากนะคะ ก็สุดยอด เฮ้ยแน่นท้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่แบบเออเราไปเดินตลาดเลือกซื้อของนะคะ แล้วก็ มาดูพี่ติ๊กทำปกติคือก็จะทำช่วยพี่ติ๊กนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ทำเพราะว่า พี่ติ๊กแกแบบ เออแล้วแล้วแบบว่า แกแกก็ทำคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออมุกก็เลยแบบ มาขอแบบพี่ติ๊กคะถ่ายคลิปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเออแล้วก็ให้ถ่ายก็ โอเคเราก็จะได้มีคลิปแบบปล่อยช่องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้มุกด้วย ฝากทุกคน กด ซับ โอ้ยเดี๋ยว โมเมนต์โมเมนต์เอาไว้บอกไหม ก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้มุกในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กว่าซับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังเชียร์กำลังใจให้มุกในการทำคลิปนะคะ ก็ถ้าไม่มี เอฟ ซี ช่องมุกก็ไม่ได้สามารถที่จะแบบรันๆไปได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าในคลิปต่อไปมุกจะทำอะไร เป็นคอนเทนต์อะไร อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย